คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับ บำรุงเส้นผม หนวด เครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ หยกสวัสดี
สวัสดีครับพี่นัท
นะครับมาเข้าเรื่องเลยไหมเอาไหมเผื่อเล่าเสร็จจะได้ไปพักผ่อน
ก็โอเคได้เข้าเรื่องเลย
ได้เลย นะฮะเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของเพื่อนผ่านมาสิบปีแล้วเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับชื่อเรื่อง
เนาะ
แม่ไก่หนีเที่ยว
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเพื่อนเรื่องของคนใกล้ตัวมากพี่นัทบอกเลย
คือ คืออะไรอะแม่ไก่หนีเที่ยวคืออะไรไม่เข้าใจ
เรื่องของคุณนายไก่แม่ยกเอง
อ๋อ อ๋ออ๋อขอโทษทีขอโทษคุณแม่ไก่เนี่ยเป็นแม่ของน้องหยกนะ
คุณแม่เลย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเชิญเลยยังไงมั่ง
ก็คือเรื่องเนี้ยก็คือว่าโอ้โห ประมาณสิบสิบสิบกว่าปีได้น่าจะสิบสองปีขึ้นนะพี่
อ๋อ ครับ
ก็คือณตอนนั้นน่ะ พี่พี่พี่พอจะจำได้ไหมว่าบอกว่าช่วงนั้นน่ะบอกว่าเขตอ่ะเขาจะมีงบงบหนึ่งที่จะแบบว่าเหมือน สรรปันส่วนให้แบบว่าให้คนเขาแบบว่า ให้ให้ ให้แบบว่า ให้คนในเขตเขาไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยมีเหมือนจัดสัมมนงสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีอ่านั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
คุณหญิงคุณเด็กหญิงไก่นางก็เลยได้ไป
ครับ
เออ แล้วคราวเนี้ยคือโดยปกติอ่ะนางอ่ะจะต้องไปกับป๊าจะต้องไปกับพ่อแต่คราวเนี้ยที่อ่ะมันไม่พอไปได้แค่คนเดียว
อืม อืม ครับ
ป๊าเขาก็เลยบอกว่าเอองั้นหรือก็ไปกับยายแอ๋วข้างบ้านละกัน
อ๋อ
ก็เลยฝากยายแอ๋วก็เลยปล่อยให้แบบว่าเขาไปกัน ก็คือว่าไปเนี่ยก็บอกว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกพี่มันก็แบบว่าเหมือนแบบว่าไปเพื่อไปสัมมนาแบบว่าอะไรตามตามโครงการอะไรของเขาแล้วก็ส่วนมากก็จะเที่ยวซะมากกว่าก็เหมือนเราไปทัศนศึกษาเด็กๆอ่ะเหมือนเด็กๆไปทัศนศึกษาจริงๆเออก็บอกว่าไปแบบว่าไอ้สะพานข้ามแม่น้ำแควไปถ่ายลงถ่ายรูปพอตกบ่ายก็บอกว่าเข้าที่พักแล้วก็เข้าห้องประชุมแล้วก็สัมมนานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
อ๋อ อ๋อ ครับ เออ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  อืม เออ
คุณนายไก่ก็นั่งฟังฟังฟังเสร็จปุ๊บพอนางออกมา นางเห็นที่พัก อุ้ยหรูชอบ
เออเออ
ที่พักอ่ะมันก็บอกว่าค่อนข้างที่จะแบบว่ามันมันติดมันติดเขาเรียกอะไรอ่ะ ติดเอ่อติด
แม่น้ำ
ติดแม่น้ำอืม
อืม
นั่นแหละมันมันจะเป็นโซนอย่างเงี้ยพี่นัทคือคือมันจะเป็นตัวตัวเหมือนกึ่งโรงแรมรีสอร์ทอะนะ
ครับ
พอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บเราเข้าประตูเข้าไปอ่ะแต่อีตรงด้านหลังห้องเราอ่ะ มันเป็นระเบียงที่มันยื่นออกไป แล้วเราสามารถเดินบนเดินเดินออกนอกระเบียงอ่ะแล้วมันจะมีบันไดเล็กๆอ่ะที่เราสามารถออกไปอีตรงริมน้ำได้เลย
อา โอเคอืม
อ่ะนั่นแหละคุณนายไก่เขาก็แบบว่าพอเอากระเป๋าเข้าไปเสร็จปุ๊บนางก้าวแรกเข้าไปนางก็ถือเคสเลยก้าวเท้าซ้ายก่อนกูก้าวเท้าซ้ายก่อนไปกับยายแอ๋ว
อ๋อ <chuckles> เออ เออ
พอนางเข้าไปเสร็จปุ๊บก้าวควับเข้าไปสิ่งที่นางเกิดขึ้นคือ
เออ
นางรู้สึกว่าข้อขานางอ่ะข้อเท้านางอ่ะ
อา
โดนข่วน
อุ๊ย
แล้วนางก็ชักขาออกมา
เออ
นี่คือสิ่งที่นาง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 เหมือนนางตกใจอ่ะยายแอ๋วเขาก็บอกว่าอยู่ข้างๆอะไรไก่มันเป็นไรก็บอกว่าบอกไม่รู้กูรู้สึกว่าเหมือนกูโดนอะไรข่วนไม่รู้
เออ
แม่แม่หยกก็บอกอย่างนี้นะกูกูกูเออแล้วบอกว่านางก็ดูข้อเท้านางนางก็บอกว่าเนี่ยแต่กูยังแสบๆอยู่เลยนะแอ๋วแล้วบอกว่ายายแอ๋วก็บอกมึงคิดมากบอกบอกแหมบอกว่าอยู่ห่างตาแซมนิดหน่อยว่าทำเป็นสะดีสะดิ้งทำเป็นกลัวผีมึงนอนกับกูอ่า
เออ อืมอือ ๆ ๆ ๆ เออๆเออ
นั่นแหละเขาก็แซวกันนางก็หัวเราะคิกคักคิกคักกับเพื่อนสาวนาง
เออ เออ
พอว่าพอนางวางคงวางของเสร็จนางก็บอกว่าบรรยากาศมันร่มรื่นเนอะทำไมกูรู้สึกอึดอัดจังวะกูอยู่ห้องเนี่ยกูอึดอัดอึดอัดบอกแอ๋ว
เออ
เออยายแอ๋วเขาก็บอกว่ามึงอะคิดมากบอกมึงโทรไปหาตาแซมสิบอกหรือว่าบอกว่าเพิ่งจะเคยเที่ยวคนเดียวแม่ก็บอกว่าเออหรือว่าฉันคิดมากว่าเพราะโดยปกติแม่เขาจะอยู่กับป้าตลอด
อืม
แต่มีครั้งนี้ที่นางมาเที่ยวคนเดียว
อา
นางก็โทรมาหาตาแซมเขาก็บอกเออเนี่ยเออถึงที่แล้วนะเนี่ยเข้าพักแล้วเออวิวเป็นงี้งี้งี้ป้าก็เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วโอเคเสร็จสับปั๊บนางก็วางสายพอวางสายอะไรเสร็จเรียบร้อยอ่ะนางก็บอกว่าบอกใครจะอาบน้ำก่อนยายแอ๋วก็บอกว่าบอกเอองั้นเดี๋ยวกูอาบน้ำก่อน
เออ
แม่ก็บอกโอเคได้งั้นเดี๋ยวนางก็บอกว่าจัดพวกเครื่องสำอางตรงหน้าเคาน์ตรงเคาน์เตอร์อะไรของนางนางก็บอกว่ารื้อกระโปรงกระเป๋าซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เริ่มเย็นแล้วอะพี่มันดูนาฬิกาอีกทีหนึ่งอะมันประมาณหกโมงครึ่ง
อืม ครับ อืม
ระหว่างนั้นน่ะยายแอ๋วอ่ะก็กำลังอาบน้ำอยู่ยายแอ๋วก็บอกว่าเออาบมาเธออ่ะก็อุ้ยมึงมีอ่างด้วยมึงบอกอุ้ยบอกเนี่ยอาบนุ่งอาบน้ำเลยแม่ก็บอกบอกอ๋อมึงอาบนานไหมบอกเนี่ยยายแอ๋วก็บอกว่าบอกเออขอกูนั่งแช่อ่างก่อนอะไรอย่างนี้แม่ก็บอกว่าเอออ่ะตามสบายอ่ะแม่เขาก็เปิดทีวงทีวีจัดคงจัดของอะไรของเขาไปก็จัดเสื้อผงเสื้อผ้าสักพักหนึ่งอ่ะพี่อีตรงหน้าระเบียงอ่ะมันเป็นระเบียงกระจกอ่ะพี่
เออ ๆๆ เออๆ เออ เออ เออ
มันดังแล้วก็ประมาณประมาณสักนับหนึ่งถึงสามอ่ะเดี๋ยวมันก็ดังอีกดัง
เออ
ก็เดี๋ยวก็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 เออคือมันมันมันเหมือนมันมันเป็นจังหวะพี่คือประมาณสามวิก๊อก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 อยู่อย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่มันไม่ถี่นะ
ครับ
ยายไก่เขาก็แบบว่าค่อยๆแงมม่านไปใครวะใครมันเคาะอะไรวะสิ่งที่นางเห็นน่ะคือเป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่น ใส่เสื้อสีขาว
อ้อ
เป็นเสื้อแบบว่าเป็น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 เสื้อเอ่อรัด รัดเอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นเสื้อเป็นเสื้อ
เข้ารูปหน่อยเปล่าอืม
เสื้อตัวเล็กอ่ะเสื้ออ่ะเข้ารูปอ่ะเข้ารูป
ๆ อืม อืม
แล้วก็ก็เป็นกางเกงขาสั้น
อ้อ
กางเกงยีนขาสั้นกางเกงยีนขาตัดอ่ะพี่เหมือน
อ้อ
เอ่อ feel สกอยเลย
อ้อ
นางก็บอกว่า แต่สิ่งที่แปลกคือนางเอาหัวโขก
อุ๊ย จริงสิ
กุก กุก กุกอยู่อย่างนั้นน่ะ
อุ๊ย เออ
แม่ก็อีบ้าบอกใครวะบอกมึงมาเอาหัวโขกแม่ก็คิดในใจจะเปิด นางก็ทำท่าว่านางจะเปิดและจะถามว่ามีอะไรหรือเปล่า
เออ
นาง แต่สิ่งที่แวบขึ้นมาในหัวนางคือ นางบอกว่า นางรู้สึกอยู่ๆขนหูอ่ะนางอ่ะลุกสู้แล้วนางนางนางรู้สึกขนลุกขึ้นมากระทันหันอ่ะ
เออ
ไม่น่าเปิดอ่ะ มันไม่น่าจะปกติอ่ะต่อ ถ้าเกิดมันเป็นพวกนางนกต่อล่ะคือเมื่อก่อน้นี้มันก็จะมีข่าว
โอๆๆอันตราย
ใช่ไหม เออ
อืม
อะไรหรือเปล่า แม่ก็เลยตะโกนไปว่า มีอะไรคะ แล้วเสียงนั้นก็หยุด แล้วบอกว่ามีอะไรหรือเปล่าคนข้างนอกน่ะ
อ้อ
เงียบไปสักพักหนึ่งอะพี่คราวนี้มันย้ายมาอยู่เป็นหน้าห้องแทน
เดี๋ยวนะ จากตอน เดี๋ยว กระจกใส ๆ ถูกไหม
ใช่
เพราะนั้นแม่ต้องเห็นเขายืนอยู่ตรงนอกกระจก
ใช่คือแม่ก็แง้มม่านดูไง
อา แล้วตอน แล้วเดี๋ยวนะ ตอนที่คิดเนี่ยว่า ตอนที่ถามว่าคนข้างนอกมีอะไรไหม ยัง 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 ยังมองกันอยู่ไหม?
คือไม่ได้มองแม่ แม่เดินมานั่งที่เตียงแล้ว
อ๋อ โอเค หมายความว่าคนนั้นน่ะ พอ พอแม่เห็นแล้ว ตอนแรกจะเปิด แต่ไม่เปิด ก็เลยปิดม่านถูกไหม
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็เดินมานั่งที่เตียง
ใช่
ทีนี้จากเคาะตรงข้างหลังเนี่ย ตรงระเบียงเนี่ย ตอนนี้กลับกลายเป็นเคาะที่หน้าห้อง
ใช่คือพอแม่ร้องทักไปสองรอบอ่ะ
เออ เออ
มันเงียบมันเงียบไปเลยนะคราวนี้จากที่มันเคาะอีตรงกระจกด้านนอกอ่ะพี่
เออ
มันไม่มันด้านนอกอ่ะมันเงียบ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมาเคาะในโซนของห้องโซนของรีสอร์ทโรงแรมด้านใน
เออ ๆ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 
แล้วคือสิ่งที่ประหลาดสิ่งที่ฮาสุดคือยายแอลอาบน้ำเสร็จพอดี
อา
ยายแอลก็ เคาะอะไรไก่ทำไมมึงไม่มานี่ มันเพิ่งจะเคาะมึงก็ส่องซิบอกใครมาหรือเปล่าแต่จังหวะเคาะแบบเดียวกันคือกึก
เออ
กึก กึก
เออ
กึกอย่างเงี้ย เออ แอลก็บอกว่าส่องตาแมว พอส่องเสร็จปุ๊บสิ่งที่แอลเห็นรอบแรกคือมันเป็นหัวดำๆหัวเปียกๆอ่ะแล้วก็เอาหัวชนอ่ะกึก๊
อุ ย
คือ
โอ้
ก็อย่างเงี้ยแอลก็อีบ้าที่ไหนวะมันมันเอาหัวมาชนเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็หันมาบอกแม่เนี่ยอีบ้าที่ไหนวะมึงลองโทรไปหาห้องข้างๆนี้ไปโทรไปหายายทมสิบอกยายทมออกมาดูให้หน่อยสิกูก็ไม่กล้าเปิดแล้วแอลก็ว่าส่องอีกทีนึงเพราะแอลส่องอีกทีนึงแอลกรี๊ดลั่นแล้วแอลฉี่แตกหน้าห้อง
โอ้ ทำไมอ่ะ
แอลตัวสั่นแล้วแอลช็อกแบบว่าก็คือสุดเลยอ่ะ
โอ้
แม่ก็ตกใจบอกแอลมึงไปเรียกอะไรอย่างนี้ไกมึงดูมึงดูพอแม่ส่องไปอ่ะไม่เห็นอะไร
อ้าว
เออแต่แอลว่าตัวสั่นสั่นแบบสั่นแบบคือสั่นแบบ คือคือหน้าตาเลิกลากตาตาหูเหลือกน้ำหูน้ำตาแตกแล้วอะแล้วคือปล่อยล่าตรงนั้นแล้วอะแม่ก็ต้องพยุงพยุงพยุงแล้วแอลอะคือไม่มีแรงจะเดินอะ
โอ้
เยเออก็ต้องบอกว่าพาไปล้างเนื้อล้างตัวเสร็จแล้วก็เอามานั่งที่เตียงด้วยเยแอลอะก็บอกว่ามานั่งคุมโปงอะไก่ กูว่ากูตาไม่ฝาดนะ
โอ้
กูว่ากูตาไม่ฝาด
โอ้
ก็แม่ก็ถามมันอะไรอ่ะ มึงจะเห็นอะไร ก็บอกสักพักหนึ่งอ่ะ อีเสียงเนี้ยมันมาดังที่หน้าหน้าระเบียงใหม่
อุ้ย
ก็
อืม
ก็
อืม
ก็ แม่ก็บอกว่าบอกเนี่ยมันเป็นเด็กวัยรุ่นอ่ะมันเอาหัวมาโขกกูไม่กล้าเปิดกูกลัวแบบว่ามันเป็นนางนกต่อหรืออะไรเนี่ย
อ๋อ
บอกบอกเออ แอลก็บอกเสื้อสีขาวใช่ไหม แม่บอกใช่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  แม่เนี่ยกูเจอเลยก็บอกบอก อะไรอ่ะ ก็บอกว่าบอกเสร็จปุ๊บก็บอกว่าแอลแอลก็บอกคุมโปงอ่ะแล้วก็บอกว่าค่อยๆเดินไปแล้วก็แง้มแง้มม่านอ่ะ สิ่งที่แอลเห็นน่ะคือแบบเดียวกับที่อยู่ด้านหน้าแต่คือแอลแอลแอลแบบว่าเห็นเฉลี่ยงเฉลี่ยงและแม่ก็ยื่นหน้ามองอ่ะ
ฮะ
คราวเนี้ยไอ้ผู้หญิงอ่ะน้องผู้หญิงที่เขาเอาหัวโขกอยู่อ่ะพี่นัท
อ๋อ
เขาคอโขกสุดท้ายอ่ะเขารู้สึกเขาโขกแรงมันดังปักอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ
แล้วหัวก็คาอยู่ที่กระจกอ่ะแล้วเขาค่อยๆบิดหัวมา
โอ้ยอืม
บิดหัวมาทางทางเหมือนรู้ตัวว่ามีคนแอบมองจากจากจากม่านอ่ะ
ข้างในเอออ่ะ
เออเขาค่อยๆบิดมาพี่
โอ้ ย
สักพักหนึ่งอ่ะ แม่แบบว่าแม่กับแอลคือกรี๊ดแล้วนั่งซุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ดึงผ้ากันแบบว่ากันปิดตาสิ่งที่เห็นคือ ตาของผู้หญิงคนนั้นโบปากเนี่ยคือโหว่เข้าไปแล้วเหมือนแบบว่าเหมือนฉีกเหมือนมันเปื่อยแล้วฉีกถึงหูอ่ะแล้วมันก็มีน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งมันค่อยๆไหลออกมาแล้วก็เหมือนเหมือนเขาค่อยๆแสยะยิ้มอ่ะแล้วก็เอาหัวโขกปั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 กอย่างนั้นน่ะพี่
โอ้ อืมอืม ฮะ เหรอ
เออแม่บอกบอกกูหัวใจแทบวายหยกกูกูไม่รู้ว่ากูจะทำยังไงดีแล้วบอกว่า
โอ้
คือ คือแล้วก็กี้สักพักนึงกี้ แบบเสียงแบบดังลั่นเลยอ่ะ
อ๋อ
แม่กับยายแอ๋วก็โดดขึ้นเตียงกันกอดกันอยู่สองคน
ครับ
สักพักหนึ่งก็ไปเคาะอยู่ตรงหน้าห้องไปเคาะอยู่ตรงหลังห้องเคาะกันอยู่อย่างเงี้ยพี่
เออ ๆ
จนถึงเช้าตีสี่ตีห้า
โอ้โฮ เออ
คุณนายไก่ไม่ได้นอนจ้ะ
ครับ
เนี่ย ที่ที่คุณนายไก่เขาไปเจอพี่
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ
แล้วคือบอกเลยว่าคือพอเจ็ดโมงเช้าปุ๊บ
เออ
เขาก็จะมีกิจกรรมต่อป่ะไม่จ้ะคุณนายไก่จองตั๋วแล้วกลับบ้านเองกับแอ๋ว
มันมี มันมีคำถาม เรา เราได้ถามแม่ไหมว่า "แม่ แล้วทำไมคืนนั้นไม่วิ่งหนีออกมาข้างนอกอะ?"
ถามนะแม่บอกเฮ้ยกูวิ่งยังไงอ่ะมันดักหน้าดักหลังเลยอ่ะมันเคาะทั้งหน้าทั้งหลังเลยพอมันเงียบจากอีตรงระเบียงมันก็ไปอยู่ตรงหน้าประตูต่อ
ได้ถาม แล้วหลังจากนั้นแม่ได้ไปถามคนแถวนั้นไหมว่า ในห้องนี้มันเคยมีอะไรเกิดขึ้นเปล่า?
คือจากที่จะบอกอย่างนี้พี่นัท
อืม
มันเป็นมันเป็นมันเป็นโรงแรมรีสอร์ท
อือฮึ
เขาเขาเรียกรีสอร์ทเนาะมันเป็นรีสอร์ทที่เคยมีคดีที่แบบว่าเหมือนเอ่อฆ่าตัดตอนพวกยาเสพติดอะ
อ๋อ ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปเจาะลึกใช่ไหมว่าห้องนี้ที่ที่ที่พักมีอะไรหรือเปล่า
แล้ว แต่ก็ไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้นใช่ ใช่
เดี๋ยวนะ ขยายความกัน ขยายความกัน เฮ้ย หยก พี่จะบอกว่างี้ เรื่องเนี้ย วันนี้หยกมาพีกเลยอะ <chuckles> เอาแบบ พี่นึกภาพแบบ ร เรามาขยายความ ไอ้ ไอ้ ไอ้เมี่ยงคำหวานเนี่ย เดี๋ยวไว้คราวหน้าได้ไหม พี่ขอเรื่องนี้ก่อนได้ไหม
ได้
คือพี่อย่างงี้
ได้
พี่นึกภาพออก
หยกเล่าหยกยังขนลุกเลยนะ
เออ นี่พี่พี่นึกภาพออกเลยว่าหยกคือ
หยกขนลุกจริงๆ
ในห้องเนี่ยมันจะเป็นห้องที่แบบไม่ อ่า ก็ ก็ ก็อยู่สองคนก็ถือว่าโล่งอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเหมือนรีสอร์ทเนี่ย ด้านหน้ามันจะเป็นประตูเข้ามา
อ่า
แล้วก็ในห้องนะฮะ ด้านหลังจะเป็น จะเป็นเหมือนบาน บานกระจกทั้งบานเลย แล้วก็มีม่านเนี่ยปิดเอาไว้ ภาพแรกเนี่ยที่แม่เห็นก็คือเหมือนมีคนมาเคาะ แล้วพอไปแหวกม่านดูเนี่ยสิ่งที่เห็นคือ มันเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อเหมือนใส่เสื้อรัดรูป แล้วก็กางเกงยีนตัดขานะครับ ยืนอยู่หน้าห้อง ลักษณะคือไม่ได้เอามือ ไม่ได้เอามือแบบเคาะ แต่เอาหัวเนี่ยเคาะ นั่นแสดงว่าขยาย ขยายภาพตรงนี้นะ คุณ คุณผู้ฟังจะได้นึกภาพไปพร้อมๆกัน ขยายภาพตรงนี้ก็คือ แม่จะไม่เห็นหน้า เพราะนั้นน้องคนนั้นคือก้มหน้า แล้วก็เหมือนประหนึ่งว่าเอียงตัว ค่อยๆเอียง ค่อยๆเอียงตัว มาเอาหัวชนกระจกถูกไหม
ใช่
แล้วพอทีนี้เนี่ยแม่เอะใจด้วยความที่ไปกันสองคนน่ะ ไอ้คนที่มาเคาะข้างนอกก็ไม่ใช่รุ่นราวคราวเดียวกับเราด้วย ถูกไหมฮะ เป็นเด็ก
ใช่
แม่ผิดสังเกตตรงไหนมั่งไหมฮะ มีตัวเปียกน้ำไหม หรือว่าไม่เลย
ตัวเปียกน้ำตัวเปียกน้ำตัวเปียกน้ำ
ตัวเปียกน้ำ เออ เออ
แล้วคือแบบว่าคือคือคือการที่เขาเอาหัวเคาะเนี่ยคือเขายืนเขายืนตรงใช่ไหมพี่
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเหมือนเอนตัวเหมือนเหมือนคน feel เมาอ่ะแล้วก็
เออเออ เออเออ
หัวกึก กึก
โอ้
กึกอย่างนั้นน่ะแต่ที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมพี่อีตอนที่แม่กับยายแอ๋วแอบดูอ่ะ
อา แอบมอง อืม
พอเขาแบบว่าหัวเขาดังปักหนึ่งทีอ่ะอีกทีสุดท้ายอ่ะแล้วเขาค่อยๆบิดหัวมาพี่แล้วเขาแบบว่าเหมือนพยายามที่จะยิ้มอ่ะ
อืม โอ้ย
คือมันมันเห็นสภาพแล้วไงว่าตามันมันมันไม่มีมันไม่มีลูกตามันเป็นเบ้าตาเออแล้วคือปากมันค่อยๆยิ้มอ่ะ
อืม เป็นไปได้ไหม
และสิ่ง
อ้อ
และ
อะเชิญ
และและสิ่งที่พีคกว่านั้นคือเขาเอาหัวที่มันคาอยู่กับอีกระจกอ่ะแล้วก็ลากมาแบบว่าคือพยายามพุ่งเข้ามาใส่อย่างนั้นน่ะ
ๆ โอ๊ย
คือแม่กับแอลคือแบบว่าคือกระโดดจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอ่ะแม่บอกกูกระโดดแบบว่าคือกูคิดว่ากูเป็นทีมชาติอะโยก
อืม <chuckles> ครับ เดี๋ยวนะ ตอนนั้น เอ่อ เข้าใจว่า มัน มันน่าจะไม่แบบมาเล่าแล้วแบบสนุกกันอะไรขนาดนี้นะ มันน่าจะตึงเครียดมากนะครับ แล้วก็ ส กับสิ่งที่เห็น มันเป็นไปได้ไหมว่าห้องนั้นอาจจะเคยมีวัยรุ่นมาเช่าอยู่ห้องนั้น มาพักอยู่ห้องนั้น แล้วก็อาจจะไปเล่นน้ำ แล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
มันก็เป็นไปได้
อา
หลายๆอย่างเออนั่นแหละ
อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้เรา เรา เรา เราสันนิษฐานเนาะ แล้วก็เดาเอ่อ
ใช่
เราเดาเอาแล้วกันนะครับว่า ว่ามันจะเกิดจากอะไรได้บ้าง เพราะว่าฟังจากที่น้องหยกเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย
เพราะว่าต้องบอกว่าที่เนี่ยรีโนเวทไปแล้วสองครั้ง
อืม อ้อ ก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นมีอะไรหรือเปล่าถูกไหม
ใช่
นะเพราะลักษณะเหมือนกับเขาพยายามที่จะเข้าห้องตัวเอง มาข้างหลังแล้ว
ใช่
มาข้างหน้าแล้ว พยายามไล่ให้ออกไปด้วยซ้ำไป แต่ว่าเข้าใจนะอารมณ์นั้นว่าทำไมถึงไม่วิ่งออกไป
เออ
คือถ้าวิ่ง ถ้าเปิดประตูไป แล้วไปเจอเขายืนอยู่ข้างหน้าทำยังไงอะ ถูกไหม
คงน้ำลายฟูมปากอ่ะหยกคงไม่มีคุณนายไก่อ่ะ
เออ แล้วคุณแม่ก็ไม่ใช่อายุน้อย ๆ แล้วถูกเปล่า? โอ้โฮ
ใช่แม่แม่หยกก็ตอนนี้ก็ห้าสิบเจ็ดแล้วอ่ะพี่
โอ้ ๆ ๆ ๆ นะครับ นี่มีหลายคนส่งมาน้องไอซ์ ไอซ์เนี่ยบอกว่าน่ากลัวมากค่ะ มาเต็ม ๆ เลยนะครับ แล้วก็คุณเอลี่บอกว่าน่ากลัวจริง ๆ นะครับ แล้วก็คุณ อ่า ผักบุ้งมาทันไหมคะ กี่เรื่องแล้ว สอง เรื่องแล้วครับ นะฮะ แล้วก็ เอ่อ พี่เอส อิสึอาสึว่าผู้หญิงปากยิ้มหลอนเลยนะ แล้วก็น่ากลัว เอ่อ มาเต็มผีหลอกของจริงนะฮะ ถ้าเราไปแบบนั้น ถ้าเราไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ นี่โชคดีนะที่คุณแม่ของหยกอะ
แล้วใน part ของยายแอ๋วอ่ะพี่
อืม ๆ ๆ
part ของแอ๋วอ่ะตอนแรกอ่ะที่เห็นนะที่ส่องอ่ะเขาบอกว่าตอนแรกเขาเห็นแค่หัวใช่ไหมพี่
อา ครับ
พอเขาส่องอีกทีนึงอ่ะเข้าใจไหมคือพอส่องอีกทีนึงอ่ะมันเบ้าตากับเบ้าตาพี่
โอ้มันชนกัน
เออนั่นแหละแล้วก็เอาหัวโขกปักปักปักอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม โอ้
แล้วมันมีเหมือนเป็นคราบเลือดที่มันกระเซ็นมาติดอีตรงไอ้เนี่ยคือที่แอลเห็นนะแอลช็อกไงแอลถึงช็อกอย่างนั้นนะพี่
โอ้ๆ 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 โอเคนะครับ อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมด ในเรื่องนี้มีเรื่องโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้เปล่า?
ครับ
แม่ไม่ได้อยู่คนเดียว
แม่แม่อยู่กับแอล
ถูก ถ้าแม่อยู่คนเดียวจะเป็นยังไง
ถ้าแม่อยู่คนเดียวแม่คงด่า คงด่าไม่หยุด
เออๆ ก็ ก็คงจะทำได้ ค แบบนั้นน่ะเหมือนกันนะ พี่ก็เหมือนกัน คือจะหนีก็ไม่กล้าหนีอะ แล้วจะทำยังไงดีอะ ก็คงก็ คือ คือคนเราเนี่ยพอกลัวมาก ๆ แล้วมันจะใช้เสียงเนี่ยข่มได้ หรือว่าอาจจะ
ใช
จะด
่
จะด่าไปหรืออะไรไป มันจะลดความกลัวของตัวเองลงมานะครับ
แต่แต่คราวนี้พอมีเพื่อนแอลแบบว่าไกลอย่าด่ามันอย่าด่ามันเดี๋ยวมันเข้ามา
<chuckles> เออ ๆ ๆนึกออก ๆเออ
คือพี่เข้าใจป่ะเดี๋ยวคือคนคนคนสูงวัยสองคนน่ะสวสองคนน่ะ
ๆ ๆ ๆ เออ <laughs>
แม่ก็บอกแล้วมันเคาะอย่างเงี้ยกูว่าประสาทเสียกูจะฉี่กูก็ไม่กล้าฉี่
เออ เออ
มึงเข้าไปฉี่เดี๋ยวคือเขาเขาไปกันสองคนเขาก็เกาะกันอยู่สองคนอย่างนั้นนะพี่
เออๆ เนี่ย เขา เขาเรียกว่าเป็นเพื่อน เพื่อน เพื่อนแท้ <chuckles> ที่
เพื่อนแท
ที่อยู่ด้วยกันในยาม
้เพื่อนรัก
เอ่อ ในยามคับขัน
ต้องบอกว่าเพื่อนรัก
ครับ โอเค นะ ขอบคุณมากนะหยก
ได้
นะ ช่วงนี้ช่วงนี้
ครับผม
ขอบคุณมากที่ ที่นำเรื่องนี้มาเล่า แล้วก็ เอ่อ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนาะ เราเสพข่าวกันเยอะมากมาย ไม่ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องของเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่เนาะ เยอะแยะนะครับ
ครับ
เอ่อ ก็ ก็ได้ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกสนุกนะครับ แต่ว่าวันนั้นคุณแม่คงไม่สนุกแน่นอน
คือคือหยกหยกก็ช็อกเหมือนกันนะคือแม่เก็บเรื่องนี้ไว้นานมากอ่ะพี่นัท
<chuckles> ครับ อื ม ๆ ๆ ๆ
ก็บอกบอกแม่ถามจริงๆในช่วงที่ว่าไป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 สัมมนาช่วงนั้นที่สัมมนาบ่อยๆอ่ะ เขาบอกกูเจอเยอะ แต่ครั้งเนี้ยอีเด็ดอีกครั้งเนี้ยเด็ดสุดแล้วที่กูไปคนเดียวกูหนีตาแซมไปคนเดียว
อะฮะ เออ ๆอ้าว
กูตั้งแต่นั้นกูไม่กล้าไปเลย
<chuckles> โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะแล้วก็
ได้ขอบคุณมากครับพี่นัทคิดถึงครับ
ครับ คิดถึงเช่นกันขอบพระคุณมากครับหยกครับ
ครับผม ครับ